เอาออกมาวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ได้เวลาวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ ได้เวลาวิ่ง กลิ้งหน้ากลิ้งหน้าแฮมทาโร่สนุกจริงๆ ที่กลิ้งไปกับแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน มีความสุขจริง ได้กลิ้งไปกับแฮมทาโร่ ได้เวลานอน นอนหน้านอนหน้าแฮมทาโร่ไม่ว่าที่ไหน นอนหน้านอนหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน และแล้วก็นอนหลับฝันดีนะแฮมทาโร่
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so. What about you?
Bicycle.
Are you ready?
What's the matter? What's the go? What's the matter? What's the matter? What's the go? Yeah. Oh yeah. Uh, wow. Why? Why? Okay.
Are you ready?
The end.
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า